ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ผ่านมาผ่านไปนะครับ อยู่กับเมาส์ Fantech นะครับ Phantom นะครับ x15 นะครับ เอ่อ เป็นเมาส์ gaming นะครับ รุ่นนี้คือ เหมาะสำหรับคนที่เอ่อมือเล็กและก็ มือปานกลางนะครับ ผมสังเกตดูนะครับว่ามือเล็กๆนี่น่าถนัดมือมากนะครับ เพราะเมาส์มีขนาดเล็กสักนิดนึงนะครับ จับถนัดนะครับ จับถนัดเต็มมือเลยนะ เห็นไหมจับถนัด แทบจะหมดมือนะครับผม แล้วก็มีปุ่มการทำงานได้หลายรูปแบบนะครับ มีเอ่ออยู่ เจ็ด ปุ่มนะครับ ก็มีปุ่มข้าง ดี พี ไอ นะครับ ปรับปุ่มข้างนะครับ แล้วก็มีปรับเอ่อ เอ่อ ดี พี ไอ บวก ดี พี ไอ ลบนะครับเอ่อ forward back นะครับ แล้วก็ปุ่ม looking นะครับผม ก็ จากที่จับถนัดเมาส์ตัวนี้ก็เล็กนะครับ ลื่นนะครับ เล็กแล้วก็ลื่น แล้วก็ เล่นเกมที่ใช้ความไวเนี่ยเหมาะมากเลย เพราะเมาส์แบบนิดเดียวก็ขยับนะครับ น้ำหนักกำลังแบบเบามากนะครับ เบากำลังดีนะครับ ไม่หนักเกินไปนะครับ แล้วก็ลื่นนะครับ ส่วนหน้าจอผมก็จะให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่าหน้าจอ เอ่อโปรแกรมนี่จะเป็นยังไงนะครับ ก็มีปรับนะครับ ปรับว่าปุ่มนี้ปุ่มนี้ใช้ทำอะไรบ้างนะครับ อยู่ เจ็ด ปุ่มนะครับ แล้วก็มีพวก Advanced นะครับผม ปรับมี Config มี Media นะครับ แล้วก็ แอล อี ดี Setting ว่าจะให้ตั้งไฟเป็นแบบไหนนะครับ เป็น fix ดวงเดียวหรือเป็น เอ่อวงกลมนะครับ มีปรับระยะเวลาได้นะครับ มี ตั้งช่องไว้ได้อยู่หลายช่องอยู่เหมือนกันนะครับ ว่า config แบบไหนนะครับ ส่วน ดี พี ไอ นะครับ ค่า ดี พี ไอ ก็มีระดับตั้งแต่ สองร้อย ถึง สี่พันแปดร้อย นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่น ดี พี ไอ คร่าวๆกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ สมมติ สองร้อย เนี่ย นะครับ สองร้อย โอเคฮะ สองร้อย นะครับ เห็นไหมครับว่าผมขยับสังเกตนะครับ เอาเมาส์นะครับ เอา pointer นะครับ ขอ ขอ pointer นี่เกินจอ อ่า pointer อยู่นี่ฮะ pointer อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยผมขยับเนี่ย สองร้อย เนี่ย ได้แค่นี้นะครับ มันก็ไม่ค่อยขยับมาก เดี๋ยวลองกด ดี พี ไอ เพิ่มขึ้นนะครับ อ่า สัก เอ่อ สองพัน นะครับ สองพัน ก็เริ่มขยับนะครับ ส่วนถ้าสูงสุดก็ สี่พันแปดร้อย นะครับ นี่ขยับนิดนึงก็ไปแล้วนะครับ เมาส์แบบเบามากแล้วก็แบบ เล่นเกมที่แบบ เอ่อ คือเล่นเกมก็ต้องปรับ <laughs> ต้องปรับ ดี พี ไอ สำหรับคนที่ชอบนะครับ มันต้องเลือกเกมด้วยนะครับ ว่าเกมไหน เอ่อ ใช้ความเร็วในการหันซ้ายหันขวาหรือการเล็งปืนเท่าไหร่นะครับ เพราะไวมากไปก็ทิศทางก็จะหลุดไปเลยนะฮะ เหมาะมากครับ เหมาะสำหรับคนที่ เอ่อ มือเล็กๆ แล้วก็มือขนาดกลางนะครับ นะฮะ ปิดนิดเดียวก็หมดแล้วนะครับผม เมาส์นะครับ ลื่นมากนะครับผม ลื่น แต่ไฟนี่คือเอ่อ fix ไว้นะครับ ไฟเป็นไฟ fix ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะปรับตามแบบเมาส์ที่แบบเอ่อสมมุติเราเลือก ดี พี ไอ เขาจะดับดับอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ คือคือเขาปรับตามนะครับว่า ดูที่สีว่า ดี พี ไอ คือกำหนดเรากำหนดเราสามารถดูสีได้ครับว่าสมมุติสีเหลืองเนี่ย สมมุติอ่าผมปรับไว้สีเหลือง ดี พี ไอ สองร้อยเนี่ยเขาก็จะเป็นสีเหลืองเห็นไหมครับ ดี พี ไอ นี่สีเหลืองคือว่า สองร้อย นะครับเอ่อปรับ ดี พี ไอ นี่ก็เป็นสีเอ่อสีฟ้านะครับ สูงสุดก็จะเป็นสีขาวเราจะดูตรงนี้นะครับเนี่ยว่า ดี พี ไอ สูงสุดนะครับ สูงสุดเป็นสีขาว ก็เอ่อรีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับสำหรับคนที่อยากได้เมาส์ Phantom เอ็กซ์ สิบห้า นะครับ เมาส์ราคาน่ารักนะครับ แล้วก็ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ปรับมาโครได้แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่เล่นเกมเบื้องต้นนะครับ สนุกสนุกนะครับ มีน้ำหนักแบบโอเคเลย แต่ถ้ามือใหญ่ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบขออนุญาตเปรียบเทียบระหว่างเอ่อ X X เอ่อ ทอ ทู นะครับ เอ็กซ์ สิบหก นะฮะกับกับ Phantom สิบห้า นะฮะฮะแต่จะเล็กจะสังเกตว่า Phantom สิบห้า จะเล็กกว่านิดนึงนะครับผม ทอ ทู จะมีขนาดใหญ่กว่านะครับนะแต่ก็สวยทั้งคู่นะครับผม ทอ ทู จะมีขนาดใหญ่ เอ็กซ์ สิบห้า จะออกเดี๋ยวมองไม่เห็นนะครับสักครู่ครับ Phantom เอ็กซ์ สิบห้า จะเล็กกว่านิดนึงนะครับ ทอ ทู ก็ เอ็กซ์ สิบหก ก็จะจบจะแนวใหญ่ครับสวยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมเมาส์ Phantom รุ่นนี้นะครับ สวัสดีครับผม